สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหน่อยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็น และก็น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แบบขวดด้านล่างนะคะ มาเริ่มดูตรงฟังก์ชันนะคะ ของปุ่มกดน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัวปุ่มกดน้ำนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกดน้ำร้อนนะคะ ปุ่มกดน้ำร้อนก็จะมีตัวล็อกนะคะ ป้องกันเด็กกดน้ำนะคะ ถ้าเกิดกดแบบนี้จะไม่ได้นะคะ ต้องใช้ การกดเข้าไปแล้วก็กดน้ำร้อนออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ทางน้ำออกจะออกอยู่รูเดียวนะคะ คือรูนี้นะคะ ซึ่งมีไฟอยู่นะคะ ไฟแสดงสถานะอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำธรรมดานะคะ คือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นอุณหภูมิของน้ำเย็นนะคะปุ่มกดน้ำเย็นนะคะ ล็อกน้ำเย็นนั่นเองนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ก็คือตัวตู้ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ สำหรับเปิดปิดน้ำเย็นนะคะ แต่ว่าจะมีสวิตช์เปิดปิดน้ำร้อนก็คือปุ่มนี้นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็กดปุ่ม นี่คือไฟแสดงสถานะการทำงานนะคะ ถ้าเป็น น้ำร้อนนะคะ ตอนนี้เราเปิดปุ่มน้ำร้อนละก็คือกระพริบอยู่เนี่ยคือกำลังทำงานอยู่นะคะ ส่วนน้ำเย็นนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ไฟแสดงสถานะของการทำงานน้ำเย็นว่าตอนนี้กำลังทำความเย็นอยู่นะคะ ค่ะ ส่วนปุ่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ เวลาที่น้ำหมดนะคะ ไฟแสดงสถานะว่าน้ำหมดนะคะ ตรงนี้จะโชว์ขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างตู้คือตู้ตัวนี้เป็นขวดน้ำซ่อนด้านล่างนะคะ ก็ วิธีการเปิดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีตัวที่เปิดอยู่นะคะ ค่ะ กดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดแง้มออกมาแบบนี้ค่ะ ขวดน้ำนะคะ ก็คือขวดน้ำตั้งแต่ 18 ลิตร จนถึง 20 ลิตรเลยนะคะ ค่ะ ขวดน้ำเวลาเราจะใส่เข้าไปนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะจะเป็นฝาปิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแกนเป็นสแตนเลสนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบปิดแบบนี้นะคะ พอปิดปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปในตู้นะคะ ใส่ไปในตู้ได้ค่ะแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลื่อนไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ เป็นการใช้งานได้ปกตินะคะ วิธีการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ